บรรยากาศน้ำท่วมที่ท่าพระนะครับ
ไปพี่จะไปดูรถหมู
นี่มีการตกสะดุ้งด้วย หัวบูดแล้ว เข้าไปเบิดแล้ว
ไปหมดแล้วไม่เหลือ ไม่มีประโยชน์
ได้หลายป่ะครับ อ้าวอันนี้เปล่า
ดึงไม่ได้ด้วย
ย่างหัวแล้วก็ย่างกลับ โอ๊ตบ่ได้เล่นน้ำได้ง่ายซะว่าเหรอเป็นจำนวนเถอะ การข้ามแม่น้ำชีนะครับ ฝั่งนู้นก็เต็ม